รายการคุณพระช่วยเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าวมากันแล้วครับคุณพระช่วยครับทุกอาทิตย์ 10 โมงทางช่อง Workpoint กดหมายเลข
23ครับผม
ครับผมอ่ะช่วงแรกครับวัยรุ่นเรียนไทยวันนี้จะพาเด็กวัยรุ่นยุคใหม่ครับก็ไปเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมไทยทั้ง4ภาคเลยครบถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็นการแสดงการร้องการเล่นการรำได้หมด
ครับผม ครับ
นะฮะอ่ะการแสดงที่จะไปเรียนรู้ในวันนี้ครับเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของเราทางภาคใต้นั่นคือรำโนรา
ครับ
ครับผมและผู้ที่จะมาเป็นวิทยากรในวันนี้คืออาจารย์ประจำสาขาวิชานาฏศิลป์ศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับ
ครับผม
อาจารย์อานนท์หวานเพชร เขาบอกอาจารย์คนนี้เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพี่เอกชัยเลย
เอกชัยสาลี่
ฮะ
ใช่ไหม
อันนั้นสุพรรณ
เอกชัยศรีวิชัย
พี่เอกชัยเลยเพราะพี่เอกชัยเขาโอ้โหด้านนี้ไม่ต้องห่วงเรารู้จักกันดีความรู้ความสามารถเต็มที่นี่คือลูกศิษย์เลย
อ๋อ ผม ลูกศิษย์เลยนะลูกศิษย์ก็ทั่วถึงจริงๆนะ
นะครับผมและวัยรุ่นที่เราส่งไปวันนี้นะฮะก็คือน้องแหละ
น้องเจ๋งโชติพัฒน์ครับผม
โอ้หน่วยก้านดี
หน่วยก้านดีแบบไฟแรงเลยคือแบบอยากจะเรียนเฮ้ยอยากจะรู้ว่าโนราเนี่ยมันเป็นยังไง
เคยเห็น
เคยเห็นแต่ไม่เคยเรียน
เคยดูใน YouTube
เอ้ยแต่ก็ไม่เคยเรียน
แต่วันนี้
เขาจะได้ไปเรียน
ไม่แต่วันนี้ส่งได้แล้ว
อ่ะโอเคครับผมไปดู VTR แล้วครับพี่พันธ์
ครับเชิญครับ
เชิญครับผม
สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านนะครับ ผมเจ๋งโชติพัฒน์สุทัศนสวงครับผม วันนี้ผมได้รับเกียรติจากทางรายการคุณพระช่วย เพื่อมาเรียนโนราด้วยกันครับ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกับอาจารย์ของเราในวันนี้ก่อนครับ อาจารย์ของเราในวันนี้นะครับมีดีกรีถึงขั้นเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เอกชัยศรีวิชัยเลยครับ เพราะฉะนั้นอยากรู้จักกันแล้วใช่ไหมครับ ผมก็อยากรู้จักเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นตามผมมาเลยครับผม สวัสดีครับอาจารย์ผมเจ๋งนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยากมาเรียนโนรากับอาจารย์ครับผม
ครับ
คือตอนที่ผมแนะนำตัวเนี่ยครับแล้วก็บอกว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรเนี่ย ผมพูดสลับกับมโนรากับโนราบ่อยมากเลย
อา อ๋อ
แล้วผมก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ ผมก็เลยไม่รู้ว่าโนรากับมโนรามันคืออะไรและแตกต่างกันไงครับ
โอเคครับถ้าเป็นมโนรานะครับเป็นมโนราเนี่ยจะเป็นวรรณกรรมของทางประเทศไทยนี่แหละครับเกี่ยวกับพระสุทนกับมโนรา
ฮะ อืม
แต่โนราเนี่ยครับเป็นการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้
ครับผม
ซึ่งอดีตนะครับโนราเนี่ยนะครับจะใช้ผู้ชายเนี่ยแสดงล้วนนะครับ
ทำไมต้องเป็นผู้ชายหมดเลยอะฮะ
เนื่องจากว่า ผู้ชายเนี่ยใช้ในด้านของพิธีกรรม จะมีพิธีกรรมเกี่ยวกับการแสดงโนราค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็สอดคล้องกับวิถีชีวิตแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีผู้หญิงเนี่ยเข้ามา
ฮะ
ครับคราวนี้ผู้หญิงเข้ามาเนี่ยก็จะมีการเล่นละครหรือว่าเล่นเรื่อง
อือฮึ
หรือว่า เรียกคำสมัยโบราณเรียกว่า นิยายนั่นเองใช่ครับมันจะเป็นวิวัฒนาการของการแสดงโนรามาจนถึงปัจจุบันอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับผม
จริงๆแล้วนะครับโนราเนี่ยเราก็บอกไม่ได้นะครับว่าเกิดสถานที่ไหนหรือว่าเวลาในช่วงไหนกันแน่แต่ว่าครูเฒ่าโนราเนี่ยนะครับได้บอกไว้ว่า
อ๋อ ฮะ
บริเวณรอบลุ่มของทะเลสาบสงขลานะครับก็จะมี เรียกว่าโนราเนี่ยชุกชุมมากที่สุดก็จะประกอบไปด้วยจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชโอเคไหนวันนี้ที่จะมาเรียนครูขอดูมือได้ไหมครับว่าเนี่ยมีความอ่อนหรือว่ามีความเป็นวงขนาดไหนเป็นวงโนราขนาดไหน
ครับ อ๋อให้ทำยังไงนะครับ
ลองตั้งวงขึ้นดูครับใช่
แบบนี้เลยครับ ก็จะทำเต็มที่นะครับ
โอเค
อา
เต็มที่แล้วนะ
เต็มที่เลย
เฮ้ยนิ้วงอนนะเนี่ยนิ้วงอนเลย
ใช่ครับ โอ้
จริงๆอ่ะมันจะมีท่าเอกลักษณ์ของโนราก็คือท่าเขาควาย พอได้ไหม
ยังไงนะครับ
แทงลงไปปึ๊บ
ฮะ
ชักขึ้น ปึ๊ด ให้อยู่ระดับศีรษะนี่แหละครับ
โอ้โฮ กี่จุดๆแล้วครับ
ท่าสูงสุดใช่ท่าสูงสุดของโนราคือท่าเขาควาย
ครับ ประมาณนี้นะครับ
ได้นะได้นะ
โอ้โห น้องเจ๋งนี่เจ๋งสมชื่อจริงๆนะครับ ต่อไปก็พาน้องเจ๋งไปเริ่มเรียนกันได้เลยครับ
ก็เรามาเริ่มเรียนท่าแรกกันเลยดีกว่าไหมครับ
โอเค12ท่านะครับเริ่มจากท่าแรกเลยเทพพนม
ได้ครับครับผม เทพพนม
โอเค ไว้ แล้วก็เอามือมา โอเคมันจะได้เป็นส่วนโค้งนะครับมันจะได้เป็นส่วนโค้งโอเค
อือฮึ ครับผม
แล้วก็ ยกเท้าขวาครับยกขึ้นมาเล็กน้อย
อึ๊บ
ยกตัวเล็กน้อย ท่าที่2ครับจีบลงมา ลากมือไป ขึ้นวง โอเค ค้างไว้ค้างไว้
ครับผม
โอ้โหอ่ะ
โอ้โฮ
โอ้โหโอ้โห
อา
นี่นะครับ
ครับผม
โอเคท่าที่2นะครับ ท่าที่2นะครับ
ครับผม
ท่าที่3เปลี่ยนครับ เป็นท่าเขาควาย โอเค ท่าที่4จีบยาวครับ ได้ไหม
<chuckles>
ได้นะโอเค
ได้อยู่ครับ อา
โอเคท่าที่4จีบยาว
จึ๊บ จีบยาว
จีบมือนี้ ใช่มือขวาจีบยาวโอเคจีบยาว
โทษนะครับ อา
ท่าที่5ครับ
โอ้โฮ
ท่าที่5มือซ้ายจีบหน้าไว้ มือซ้ายจีบหน้าไว้
ถูกไหมครับ
ใช่ถูกแล้วครับ
โอ้โฮจีบงี้เลยครับ
โอเคจีบนี้ครับโอเค
โอเค
ได้นะครับ
ได้ครับ
โอเคจีบนี้ไว้นะครับ
ครับผม
ต่อไป พวงมาลัย พวงมาลัย
ครับผม
ร้อยพวงมาลัย
ร้อย
ใช่ครับเอามือล่างขึ้นมาเปลี่ยนเท้าครับเป็นเท้าขวาร้อยพวงมาลัย ท่าต่อไปเป็นโคมเวียนครับ
เวียน
โคมเวียน โอเคอยู่ระดับอกครับโคมเวียนท้องแขน
ครับผม
ท้องแขนนิดนึงดึงงองอนิดน้อยงอโอเค โคมเวียนนะครับ
ครับผม
พาราเพียงไหล โอเคพาราเพียงไหล่ครับไหล่โอเคพาราเพียงไหล่นะครับ
ครับผม
แบบยุงฟ้อนหาง โอเคส่งไปข้างหลังครับ ได้ไหม
ได้ครับได้อยู่นะ
คุณครูได้ไหม
<laughs> ถ้าผมพอได้ไหมฮะ
ยุงฟ้อนหาง
อ่ะ
จีบเสมอหน้า ได้ไหมครับเรียบถ้ำ มือจีบไว้ระดับไหล่ครับมือจีบไว้ระดับไหล่ โอเค12ท่าพอได้ไหมครับ
12แล้วฮะ
12แล้วครับ
โอเคครับ โอ้โห <laughs> ก็
ยุ่งเลย ยุ่งเลยเอาทั้งงงเลย
ฮะมันยากตรงที่มันต้องมีสเต็ปเท้าด้วยแล้วก็ต้องจำมือด้วยจำต่างๆ
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ย 12ท่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
ฮะ
มือที่มันเชื่อมกันหมดตั้งแต่ท่าแรกจนถึงท่าสุดท้าย
ครับผม ฮะ
คุณครูนนท์สอนท่ารำโนราทั้ง 12 ท่าให้น้องเจ๋ง ถึงจะดูเก้ๆกังๆไปบ้าง แต่น้องเจ๋งก็มีความตั้งใจมากๆ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับน้องเจ๋ง ขั้นตอนต่อไปเป็นการรำเข้ากับจังหวะ ซึ่งครูนนท์จะเป็นคนให้จังหวะครับ
อ๋อ
ตรงปั๊บถึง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 ตรงปั๊บติ๊กปั๊บปั๊บจีบยาวครับติงถึงตรงปั๊บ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 ติ๊กปั๊บปั๊บ ถึงถึงตรงปั๊บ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 ติ๊กปั๊บปั๊บ
ก็
พอได้ไหมครับ
ยากครับแต่ว่าผมเชื่อว่าผมทำได้ครับ
ยาก โอเค
ครับผม
ครูเห็นถึงความตั้งใจของเจ๋งละแต่ครูขอฝากให้เจ๋งเนี่ยกลับไปนะครับหมั่นฝึกฝนให้สมกับที่ชาวใต้เนี่ยรอคอยเพราะว่า
ครับผม ได้ครับ
ปัจจุบันนี้นะครับโนรา เข้ายูเนสโกด้วยนะครับเป็นมรดกของโลกด้วยนะครับแล้วก็เป็นมรดกของชาติด้วยครับครูก็ขอฝากให้เจ๋งเนี่ยนะครับทำการบ้านแล้วก็ทำให้เต็มที่ด้วยที่สุดครับ
ฮะ ครับผม ฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นการเรียนโนราครั้งแรกของผมนะครับก็ถือว่ายากเลยทีเดียวแต่ว่าผมเชื่อว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของผมครับยังไงก็ฝากผู้ชมทางบ้านทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำการแสดงครั้งนี้ให้ออกมาเจ๋งที่สุดไปเลยครับผมไว้เจอกันครับ
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับผม
ครับผม
ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นเรียนไทย
ฮะ
เมื่อกี้ได้ดูแล้วน้องเจ๋งส่งไปเรียนแล้วกับ
เจ๋ง สมชื่อจริงๆนะ
เป็นไง
เจ๋งสมชื่อ
โอ้นะครับผมเดี๋ยวมาคุยกันนะวันนี้ส่งไปเรียนการรำโนรา
ครับผม ครับ
จะเป็นยังไงนะครับไปพบกับอาจารย์อานนท์และน้องเจ๋งครับเชิญคร
ครับ เชิญัครับ
บ เชิญเลยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับน้องเจ๋งครับสวัสดีอา
สวัสดีคร
ับคัรับ
จารย์
บ
สวัสดี
สวัสดีอาจารย์นะครับผม
ผม
ครับ
นี่น้องเจ๋งนะครับผมนะฮะ
นี่น้องเจ๋ง
อ๋อ
นี่
นี่อาจารย์
อาจารย์ล่ะ
เมื่อกี้ VTR พี่ก็ดู พี่ก็ยังทักผิดอีกเหรอ
เอาพอแต่งตัวแล้วมันคล้ายๆกันนะ ใช่ไหมใช่ไหมครูอาจารย์อานนท์
ครับความสูงน่าจะไม่คล้ายนะ ต้องให้เขาครับ
อ่ะเมื่อกี้เราได้เกริ่นแล้ว
ครับผม
นะฮะเรื่องราวของการรำโนรา
ครับ
หรือเรียกว่ามโนราก็ได้ใช่ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยครับโนราเนี่ยถ้าแยกออกจากกันเนี่ยโนราก็เป็นการแสดงของภาคใต้
ครับ
ส่วนมโนราเนี่ยเป็นวรรณกรรมครับ
อ๋อบางทีบางคนอาจจะเข้าใจผิด
ครับ ใช่ครับแต่ว่าโนราเนี่ยได้นำเอาเรื่องของมโนราเนี่ยมาใช้ในการแสดงเขาก็เลยเรียกว่ามโนรา
อ๋อ แต่ถ้าการเรียนคือการรำโนรา
จะ ใช่ครับก็จะมีส่วนประกอบของนก ก็คือเล็บ
ครับ
หางครับ
อ๋อแบบนี้นะ
แล้วก็ปีก ที่แทนว่าเป็นนกหรือว่ากินนารีนั่นเองครับ
ครับผม
อ๋อเวลารำถึงแบบมันจะมีท่าอยู่ที่แบบกลางงี้แล้วก็บนไปใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะสวยงามเลยนะก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะ
อ๋อมีที่มาที่ไป
ใช่ครับ
ครับเห็นบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของพี่เอกชัยเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นไงฮะพี่เอกชัยได้ถ่ายทอดเต็มที่เลยไหม
เต็มที่เลยครับอยู่กับแกก็ หลายปีอยู่ครับ
ครับ
ได้แกก็ถ่ายทอดองค์ความรู้หรือว่าเกี่ยวกับข้อมูลการแสดงโนราค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
เคยเรียนโนรามาก่อนหรือเปล่า
ผมอะฮะผมไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยใช่ไหมตอนที่รายการติดต่อไปเฮ้ยน้องเจ๋งครับมาเรียนโนราหน่อยอะไรเงี้ย
ครับผม ฮะ
รู้สึกยังไงครับตอนนั้น
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็มีความรู้สึกกลัวด้วยเล็กน้อยเพราะว่าพอได้ยินว่าโนรามันคือศิลปะวัฒนธรรมไทย
ครับผม
ก็ต้องมีการอ่อนตัวมีการเต้นต่างๆจำท่าต่างๆผมก็ไม่ค่อยถนัดด้านนี้อยู่แล้วครับ
ครับ เนาะเจ๋งรู้จักโนรามาก่อนหน้านี้ไหม
ครับผม ไม่รู้จักครับแต่พอเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาบ้าง แต่ว่า ยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้ผมยังแนะนำตัวเมื่อวานเนี่ยที่ผมถ่ายกับพี่คุณครูเขาเนี่ยผมยังเรียกมโนราติดหลายครั้งอยู่เลยครับผม
ครับ ด้วยความเข้าใจเราเนอะ
ครับผม ใช่ครับก็เลยต้องถามอาจารย์ว่าโนรากับโนรามันแตกต่างกันยังไงครับ
ครูครับเป็นไงฮะเห็นอะไรในตัวเด็กคนนี้บ้างครับ
ครับ โอ้โหเห็นความตั้งใจครับแล้วก็ มีความสามารถพิเศษคือจำไวมาก
ความจำต้องดีใช่ไหม
ความจำดีมากครับความจำดีมากขนาดซ้อมแป๊บเดียวเขาจำท่ารำได้ครับ
อ๋อ
ฮะ
ใช่
ชุดนี้ต้องบอกว่ามีไม่น้อยคนนะจะได้แต่ง
ฮะ
เพราะว่าพวกเราไม่ได้ไปเรียนไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องเจ๋งพอได้แต่งชุดนี้แล้วรู้สึกยังไง
ครับผม
หนักครับ
หนักนะ
หนักครับแล้วก็หายใจลำบากด้วย
หายใจลำบาก
ครับแต่ว่าได้ feel แบบว่าซูเปอร์ฮีโร่อยู่นะผมรู้สึกว่า
มันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ภาคใต้
ใช่เท่ไหม
ก็ต้องเท่แล้วล่ะ แต่จะถามมาขนาดนี้พี่ก็ต้องตอบเท่แล้ว เท่ดีแต่มันดูเท่นะผมแค่ความรู้สึกว่าเด็ก
ฮะ
ครับ
วัยรุ่นเนี่ยพอมาแต่งชุดแบบเนี้ย
อืม ฮะ
มันจะดูไปเป็นแบบอีกแบบไปเลย
ฮะ
อืม
จะดูมีความนุ่มนวลอ่อนช้อยอะไรอย่างเงี้ย
นะ เหมือนเราได้เข้าใจคนที่รำโนราจริงๆว่าโอ้โหไม่ใช่แค่เราเห็นว่าสวยงามรำดีนะแต่
ใช่ครับ
ใช่
มีเรื่องราวของการฝึกความอดทน
ใช่ครับพี่พันธ์ครับ
ฮะ
การตั้งใจเรียนรู้แล้วก็จะส่งต่อวัฒนธรรม
ใช่
ทางภาคใต้ให้คนได้เห็นได้ประทับใจได้ชื่นชอบต่อไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผม วันหนึ่งใช่ไหมครูเรียนเนี่ยไปเรียน
วันเดียวครับวันเดียวครับน้องเจ๋งเรียนแค่วันเดียวเองครับ
จริงๆแล้วคนที่จะเรียนและสามารถมาแสดงได้เลยใช้ระยะเวลานานไหมฮะ
จริงๆถามว่านานไหมนะครับแล้วแต่ความสามารถหรือว่าพรสวรรค์ของตัวเองด้วยแต่ว่าจริงๆการฝึกฝนเนี่ยครับโนราเนี่ยครับ
อืม
ไม่มีวันจบสิ้นเลยครับ
อืม
ศึกษาไปเรียนไปวิเคราะห์ไปแล้วก็
เรียนเรื่อยๆ อืม
ใช้ไปครับมันถึงจะมีความชำนาญหรือว่าเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ
อืม ครับผม
มันถึงอยู่คู่คนไทยมาตลอดนะเ
ใช่ครับ
อืม
พราะมันมีการเรียนต่อเนื่องตลอดไม่มีแบบจบตรงนี้แล้วคือจบหลักสูตรแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
อืมเจ๋งแล้วครับ
ครับผม
คุณครูได้ถ่ายทอดเทคนิคพิเศษอะไรให้เราไหมในเวลาที่มันจำกัดเนี่ย
ก็มีครับเนี่ยตอนอย่างเช่นที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือผมเป็นคนตัวแข็งครับแล้วก็ในเรื่องของโนราเนี่ยมันต้องมีเรื่องความอ่อนตัวเพราะฉะนั้นครูเขาก็สอนผมดัดนิ้วสอนท่า
อืม
อืม
ต่างๆสอนการกรีดนิ้วครับ
อ่า
ครับผม
เริ่มต้นการดัดนิ้วยังไงฮะหมายถึงว่าครูเขาจะสอน
ก็ผมทำมืออย่างนี้ครับ
อ่า
เออ
แล้วครูเขาก็ดัดอย่างนี้เลย
คอย อ่าแต่
ฮะ
อ๋อ
มือค่อนข้างอ่อนครับ มือน้องค่อนข้างอ่อน
เฮ้ยเหรอเออใช่ใช่นะ
ใช้ได้ใช้ได้เลยฮะ
พี่นายดูมือได้มือเป็นไง
อันนี้โนราเขาจะดัดคนละแบบกับลิเก
เอาแล้วที่เกล่ะ
อ๋อ
นี่โนราเขาจะไปอย่างนี้
อ่าฮะ
ลิเกเขาจะ ลงอย่างนี้แต่จะยากหน่อย เนี่ยดัดเข้ามาอย่างนี้ นี่ผมเจ็บแล้วเนี่ย
แล้วเวลารำอย่างนี้ล่ะฮะ
คณะ
อ้าววงลิเกเขาไปอย่างนี้
โอ้ยสวยมากเลยครับ
ยังมีคณะยังมีคณะอยู่ป่ะน่ะ ไม่ยังมีอยู่ไหม
พ่อยังทำอยู่แต่ตัวผมไม่ค่อยได้เล่นเป็นพระเอกไง
อ๋อ โอ้ไม่น่าได้เล่นละ
มันยากพี่
<laughs> ยากใช่ไหมเออ
คือ ถ้านาฏศิลป์เนี่ยเขาจะดัดจากเนี่ยมาบางทีติดนี่เลยนะ เนี่ยติดตรงนี้แต่ถ้าพี่ชายผมอะดัดได้แต่พี่ชายผมจะดัดจากตรงนี้แล้วก็คือมาลงมาข้างล่างตรงนี้
อ๋อ อือฮึ
ก็คือเล็บมือจะโผล่ตรงนี้เลย
อืม โอ้โห
โอ้เหรออยู่ไหมอยู่ไหมเนี่ย
พี่ผมพี่ ฮะ
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่แต่ว่ามือเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะ ตรงนี้เดินอย่างนี้
เออนะเอาละครับ เรียนมาแล้วทีนี้ต้องมีแบบทดสอบก็คือวันนี้ต้องมาโชว์
ครับผม
ครูครับการแสดงที่วันนี้
ครับ
น้องเจ๋งเนี่ยจะมาโชว์เนี่ย เป็นแบบไหนเป็นตอนไหนหรือยังไงฮะ
อ๋อวันนี้ที่น้องเจ๋งมาโชว์นะครับก็คือเป็นรำ12ท่าท่าครู เขาบอกมีตำนานเล่ากันว่า12ท่านี้มาจากเทวดาเนี่ยครับ
อ๋อ
มาร่ายรำให้ดูแล้วก็เป็นท่าบรมครูของชั้นต้นโนราเลยครับนำมาแตกแขนงเป็นพันท่าร้อยท่าก็คือมาจาก12ท่านี้แหละครับ
อืมชื่อว่ารำ12 ท่า
ใช่ครับ รำ 12ท่าท่าครู
โอ้โห
ถ้าพร้อมแล้วครับผมไปชมโชว์ครับจากน้องเจ๋งกับคุณครูอานนท์ครับผม
นะครูก็จะดูนิ่งนะคือเหมือนกับเขานะดูอ่อนช้อยในความแข็งแรง ถ้าเป็นเราก็อาจต้องชำเลืองมองครูเลยนะ
ต้องแบบเยอะหน่อยนะ
แต่นี่แบบเขาไม่มองเท่าไหร่นะ
โอ้โห สุดยอดครับ
โอ้ ครับผมนะ
สวยงามมาก
ปรบมือสักครั้งหนึ่ง
ขอบคุณครับ
สุดยอดครับผม
โอ้คุณครูมาตรงนี้ครับผมโอ้โหนะ
ครับ
โอ้โห
เป็นไงพี่นายนี่ชมน้องตลอดเลยนั่งดูด้วยกัน
ครับ
เก่งมาก เก่งมาก
วันเดียวครับ
วันเดียวได้ขนาดนี้เป็น
ใช่ครับ
ครับ
พวกเรานี่ผมว่าต้องมีไม่ต่ำกว่า6 ปีนะ
โหขนาดนั้นเลยนะ
มันยากพี่
ครูจะไม่รอสอนแล้วนะ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยคือแววตาความตั้งใจนะ
ใช่ครับ
แล้วเขาไม่ชำเลืองมองครูเลยนะยังคุยกับพี่นายบอกว่าถ้าเป็นเราสองคนเนี่ยเผลอๆลำเนี่ย
ใช่ ต้องมีตาเหลือบมั้งอะ
ต้องมีมองครูแหละเพราะว่าครูจะไปท่าไหนต่อ
ครับ
ถูก
ตอนนี้เขาแบบก็คือลุยเลยด้วยความมั่นใจ
เขาจำได้เขาจำได้
เหมือนที่ครูบอกว่าเขามั่นใจด้วยนะครับ ความรู้สึกตอนนี้ลูกหลังแสดงมันเป็นยังไงบ้างครับ
โล่งครับเหมือนรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกฮะตอนแรกก็แอบมีตื่นเต้นกลัวว่าจะจำไม่ได้กลัวว่าจะพลาดอะไรอย่างนี้ฮะแต่ว่า
ฮะ อืม
พอแสดงเสร็จจริงๆก็รู้สึกโล่งครับแล้วก็รู้สึก ภูมิใจในตัวเองครับ
อืม
ภูมิใจนะ
ครับผมครับผมไม่คิดว่าตัวเองในวันเดียวเราจะทำอย่างนี้ได้ครับ
อยากบอกว่าให้เก็บไว้นะ
อืม
อืม
ผมว่าจริงๆนั้นเป็นความสามารถเฉพาะตัวอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ถ้าเด็กรุ่นนี้ไปรำโชว์ที่ไหน
อืม
คนจะไม่ได้มองว่าสวยหรือไม่สวยมากหรือน้อยอะไรแต่ว่าเฮ้ยมันคือความพิเศษที่เด็กคนนี้ทำได้อะ
อืม
อืม
เก็บไว้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะ
ฮะ
ครับ
นะโอ้นะ
คุณครูครับเห็นน้องแสดงแล้วเมื่อกี้ผมเชื่อว่าคุณครูเนี่ย
ครับ
เหมือนจะไม่ได้มองแต่อาจจะมีการ
เป็นห่วง
เหลือบตามองลูกศิษย์หน่อยด้วยความเป็นห่วงนะ
ครับ
อืม
เห็นแล้วแบบภาพรวมทั้งหมดที่ออกมารู้สึกไงครับคุณครูครับ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราในฐานะคุณครูนะครับ
อืม
พอมาสอนลูกศิษย์และลูกศิษย์ทำได้ขนาดนี้เราต้อง ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมเขานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็มีความภาคภูมิใจว่าอย่างน้อยๆเนี่ยครับได้ให้เด็กสมัยใหม่เนี่ยนะครับได้สืบสานต่อแล้ว
ครับผม ครับ
อืม
ก็เป็นสื่อด้วยครับเพราะว่า
อือฮึ
น้องเขาก็เรียกว่ามีชื่อเสียงในระดับหนึ่งก็ทำให้โนราเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นใช่ครับ
เนาะ ครับผมครู
ครับ
ผ่านไหมครับลูกศิษย์คนนี้
โอ้โหต้องใช้คำว่า ผ่านเลยครับ
โอ้ย
สุดยอดแล้ว
อ่ะน้องเจ๋ง ได้เรียนนะฮะไปใช้เวลาอยู่กับครูท่านนี้ได้สอนได้บอกได้แนะนำกันวันนี้อยากจะบอกอะไรคุณครูมั่งครับเชิญค็รับ
ก อยากจะขอบคุณคุณครูมากๆเลยครับ
ยินดีครับ
ก็ผมก็ไม่รู้เลยว่าถ้าไม่ได้ครูมาสอนผมจริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไม่ได้ถึงจุดๆนี้หรือเปล่าครับ
ครับ ครับ
และที่สำคัญก็คือตอนที่ผมได้เรียนแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกถึงความงดงามของวัฒนธรรมใต้ครับ
อ่าครับ
ยังไงก็อยากจะขอบคุณทางรายการนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาเรียนอะไรดีๆแบบนี้
ครับ
แล้วก็อยากจะขอบคุณคุณครูอีกครั้งครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะน่ารักมากๆเลยนะครับครู
ครับ
วันหนึ่ง เราเป็นลูกศิษย์
ครับ
เราเรียนรู้จากครู วันนี้ เป็นครู
ครับ
แล้วส่งต่อให้ลูกศิษย์ หัวใจมันเป็นไงบ้างฮะตอนนี้
รู้เลยครับว่าความทุ่มเทของครูครับเขาอยากจะให้เราทำได้ขนาดไหนเขาอยากจะให้เราไปถึงฝั่งฝัน
เออ
เชื่อครับว่า มีคำพูดสั้นๆครับได้ดีเพราะว่ามีครูครับ
โอ้โห
คำนี้กินใจนะ
น่ารักมากๆเลยเนาะ
ได้ดีเพราะมีครู
คอยสอนคอยบอก
ผมฝากตัวเป็นศิษย์อีกสักคนได้ไหมครับคุณครูครับ
<laughs> ปิดรับยังครับครู
ต้องไปที่ป๋าเอกแล้วครับคนนี้
<laughs> ส่งต่อเลยนะ
ครับ
ผมต้องไปกับป๋าเอกเลยฮะ
ใช่ครับ
<laughs> สายตรงดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ครูส่งต่อถึงน้องๆรุ่นใหม่ที่มีโอกาสได้ชมรายการตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็พอเห็นแบบนี้แล้วเฮ้ย ทำได้วะวัยรุ่นทำได้นะ
สุดยอดเลยด้วย
น่าลองน่าเรียน
ใช่
จะเริ่มต้นยังไงดีครูอ่ะส่งต่อหน่อยครับ
ก็ฝากถึงเยาวชนใต้นะครับ คนที่กำลังจะเริ่มรำโนราหรือว่าคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วก็ขอให้ตั้งใจ แล้วก็เอาความเป็นใต้เอาความเป็นไทยไปให้ สากลได้รู้ปัจจุบันนี้ทุกคนก็รู้ว่าโนราเขายูเนสโกแล้ว
อืม อืม
ก็อยากจะให้เฟื่องฟูแล้วก็อนุรักษ์คำว่าโนรา สืบไปครับ
ครับผมนะก็ถือว่าเป็นมรดกของโลกนะ
ครับ
ใช่ครับ
ว่าทำแต่ละประเทศผมว่าสำคัญนะ
ผม ครับ
เป็นการหล่อหลอมใจคนให้คนได้เห็นได้รักแล้วก็หวงแหน
ใช่ครับ
แล้วก็ส่งต่อ
ใช่
สำคัญนะ
สำคัญตรงนี้ครับ
วันนี้นะรุ่นนี้ต่อไปเขาก็ต้องส่งต่อให้รุ่นต่อๆไปได้เรียนรู้จัก
ใช่ครับ
ใช่
นะครับผม อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์อานนท์แล้วก็น้องเจ๋งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอะไรสนุกๆอีกมากมายนะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันกับคุณพระช่วยครับ